สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพและนักเรียน พี อาร์ ซี ที่รักทุกคนนะคะ ในภาคเรียนที่สองนี้พวกเราก็ลุ้นมากเลยนะคะว่าจะได้มาโรงเรียนเมื่อไหร่นะคะดิฉันเองก็ได้อัดคลิปนะคะที่จะพบกับผู้ปกครองก็เก้อไปหลายครั้งค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะในวันนี้นะคะดิฉันก็มีข่าวดีนะคะที่จะมาพูดคุยกับท่านผู้ปกครองนะคะเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้คือวันที่หนึ่งธันวาคมนั้นนะคะทางโรงเรียนก็ได้รับจดหมายนะคะจากศึกษาธิการจังหวัดนะคะได้อนุญาตให้ใช้อาคารเรียนนะคะเพื่อการเรียนการสอนในรูปแบบปกติหรือ On Site นะคะในภาคเรียนที่สองนี้นะคะโดยก็มีการอนุญาตโรงเรียนทั้งหมดก็เจ็ดสิบหกแห่งนะคะแล้วโรงเรียนเหล่านี้นะคะก็ได้ผ่านการประเมิน COVID Free Setting นะคะจากศูนย์อนามัยที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะคะซึ่งคณะกรรมการนะคะโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้พิจารณาและได้อนุมัติแล้วนะคะ ค่ะก็ในต่อไปนี้ก็คงจะได้นำเรียนผู้ปกครองค่ะว่าแล้วเราจะเปิดเมื่อไหร่นะคะชั้นไหนจะมาบ้างแล้วเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะขออนุญาตเริ่มข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เราจะเปิดเมื่อไหร่นะคะจะเปิดยังไงชั้นไหนจะมาบ้างนะคะเราไม่สามารถจะเปิดได้ ครบหมดทุกชั้นนะคะก็ใน ในการเปิดนี้นะคะเราจะเปิดในวันที่เจ็ดธันวาคมค่ะท่านผู้ปกครองคะเราจะเปิดวันที่เจ็ดธันวาคมโดยนักเรียนที่มาเรียนนะคะในวันที่เจ็ดนี้จะเป็นนักเรียนระดับชั้นป หก ม สาม และม หก ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของแต่ละหลักสูตรในแต่ละระดับนะคะเป็นชั้นที่มีความสำคัญเพราะว่าจะจบแล้วนะคะ ก็จะเป็นนักเรียนในกลุ่มนี้ก่อนสามชั้นนะคะ แล้วก็นักเรียนที่เหลืออยู่นะคะชั้นม หนึ่ง ม สอง ม ห้านั้นก็ขอได้รอฟังนะคะเพราะว่าจากการประเมินของเด็กที่ได้มาเรียนแล้วเนี่ยถ้าหากไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะก็ทางจังหวัดก็จะทยอยประกาศอนุมัติไปอีกเป็นชั้นๆนะคะเราก็รอฟังกันต่อไปนะคะ ทีนี้ในการมาเรียนในวันที่เจ็ดนี้นะคะเราก็คงใช้ระบบเดิมก่อนนะคะก็คือว่าเราจะสลับกันมาเรียนค่ะ นะคะสลับกันมาเรียนโดยในระดับชั้นป หก นั้นก็คงจะเป็นเลขที่คี่นะคะไปก่อนนะคะแล้วก็ในระดับชั้นม สาม ก็อาจวันจันทร์ก็เริ่มเป็นเลขที่คี่นะคะ วันที่เจ็ดเช่นเดียวกันนะคะกับม.ปลายก็เป็นเลขที่คี่นะคะวันที่เจ็ดนะคะแล้วหลังจากนั้นม.ปลายก็สลับกันนะคะเลขที่คู่ก็มาวันคู่นะคะ ส่วนในระดับชั้นม สาม นั้นนะคะก็จะเป็นห้องที่เหลือถัดไปตามที่ได้นัดหมายไว้นะคะน้องชั้นป หก นั้นก็จะมาเรียนเต็มหนึ่งสัปดาห์นะคะในเลขที่คี่ส่วนในเลขที่คู่นั้นก็คงจะรอในสัปดาห์ถัดไปนะคะ ค่ะในการเปิดเรียนครั้งนี้ก็นำเรียนท่านผู้ปกครองว่าโรงเรียนก็มีความพร้อมนะคะมากเลยนะคะในการฉีดวัคซีนของครูและบุคลากรนั้นนะคะครูที่จะสอนนะคะครูที่จะสอนบุตรหลานของท่านในชั้นป หก ม สาม แล้วก็ม หก นั้นจะเป็นครูที่ได้รับวัคซีนครบโดสเท่านั้นนั่นหมายถึงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของครูที่จะสอนบุตรหลานของท่านคือครูที่ได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะอาจจะมีครูบางคนที่ไม่พร้อมหรือมีโรคประจำตัวนั้นเราก็จะขออนุญาตแยกออกมานะคะไม่ให้ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเด็กนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราได้เตรียมไว้แล้วก็ได้นำเสนอไปทางจังหวัดด้วยนะคะ ทีนี้นะคะท่านผู้ปกครองคะ ก่อนถึงวันที่เจ็ดนะคะน้องๆจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับนักเรียนนะคะชั้นป หกนะคะม สาม ม หกที่มีอายุสิบสองปีใช่ไหมคะสิบสองปีขึ้นไปเนี่ย ถ้านักเรียนนะคะในกรณีที่นักเรียนได้รับวัคซีนครบโดสแล้วนะคะได้รับวัคซีนครบโดสแล้วเนี่ยขอให้นักเรียนทุกคนได้เข้าไปประเมินตนเองนะคะใน พี อาร์ ซี Safe ทุกวันนะคะลูกทุกวันเพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ข้อมูลนั้นในการพิจารณานะคะกลุ่มเสี่ยงในการที่จะดูว่าน้องๆไปที่ไหนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอให้ลงนะคะในแอปพลิเคชันของโรงเรียนก็คือ พี อาร์ ซี Safe ถ้านักเรียนนะคะ ออยู่ใกล้ผู้ที่ไม่สบายนะคะอยู่ในกลุ่มความเสี่ยงสูงมีใครคนใดคนหนึ่งในในครอบครัวเนี่ยเป็นนะคะมีผลเป็น positive นะคะก็ขอให้นักเรียนได้งดนะคะมาโรงเรียนนะคะแล้วก็ขอให้ใช้ชุดตรวจ เอ ที เค ตรวจทันทีหากตรวจแล้วนะคะซ้ำแล้วยังมีผลบวกอยู่ก็คงจะไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะที่โรงพยาบาลต่อไปนะอันนี้ก็เพื่อที่จะกันไม่ให้โรคนั้นแพร่ระบาดไปที่อื่นนะคะอันนี้ประการที่หนึ่งขอลงนะคะในแอปพลิเคชัน พี อาร์ ซี Safe ประการที่สองนะคะ ขอให้นักเรียนนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือที่โรงเรียนยิ่งที่โรงเรียนยิ่งต้องปฏิบัติเข้มข้นขอผู้ปกครองได้ย้ำเตือนเด็กด้วยก็คือว่าต้องปฏิบัตินะคะ ดี เอ็ม เอช ที เอ ให้เคร่งครัดเลยนะคะ distance นะคะไม่ไปอยู่ไปเกี่ยวข้องใกล้ๆกับใครนะคะล้างมือบ่อยๆใส่แมสนะคะวัดอุณหภูมิตัวเองนะคะแล้วก็อย่าลืมที่จะลงแอปพลิเคชันคือปกป้องตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะ อันที่สามนะคะ น้องๆที่จะมาเรียนนะคะขอให้งดนะคะกิจกรรมที่รวมกลุ่มกันนะคะไม่ว่าระหว่างนักเรียนเองหรือครูที่อยู่ต่างห้องนะคะก็คือนักเรียนน่าจะอยู่ในกลุ่มของตัวเองเป็น small bubble นะคะ จะมีอะไรก็เกิดอยู่กับเราแค่นี้นะคะจะไม่มีโอกาสได้แพร่ไปที่ห้องอื่นเพราะฉะนั้นการจะไปหาเพื่อนข้ามห้องนะคะข้ามชั้นนี่ยังต้องขอก่อนนะคะเนาะถ้าสถานการณ์ดีเราค่อยไปอย่างที่เราเคยไปนะคะแต่ถ้าอยู่ในช่วงนี้ต้องขออยู่ในโซนใครโซนมันก่อนนะคะ แล้วก็การรับประทานอาหารนะคะการรับประทานอาหารการทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ขอให้ได้อยู่ในกลุ่มของตัวเองเวลาที่โรงเรียนจัดให้รับประทานอาหารเนี่ยเราก็จะจัดสลับนะคะสลับเวลาอยู่แล้วที่นั่งในโรงอาหารจะมีเครื่องหมายนะคะที่จะกั้นไว้ให้นั่งหรือไม่ให้นั่งก็ขอให้ได้ปฏิบัติตามนั้นนะคะอันนี้คือสำหรับนักเรียนนะคะอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปนะคะที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วนะคะ ทีนี้ในกรณีที่นักเรียนที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปนะคะไม่ได้รับวัคซีนหรือรับวัคซีนไม่ครบโดสนะคะ ค่ะก็ต้องปฏิบัติตามข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ที่ดิฉันได้พูดไปเมื่อกี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการประเมินตนเองใน พี อาร์ ซี Safe นะคะรักษามาตรการ ดี เอ็ม เอช ที เอ นะคะการงดรวมกลุ่มระหว่าง ผู้ที่อยู่ข้ามห้องนะคะหรือกลุ่มในห้องอื่นหรือไม่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะงดรับประทานอาหารนะคะใน กลุ่มเพื่อนที่อยู่ต่างห้องนะคะ จะมีเพิ่มเข้ามาค่ะในข้อที่ห้านะคะนักเรียนที่ไม่ได้รับวัคซีนครบโดสหรือไม่ได้รับวัคซีนเนี่ย ก็ขอให้นักเรียนได้ตรวจนะคะ เอ ที เค ทุกๆเจ็ดวันนะคะตรวจ เอ ที เค ทุกๆเจ็ดวันโดย ตรวจโดยผู้ปกครองแล้วนำผลมาให้ที่ครูประจำชั้นหรือถ้าไม่สะดวกนะคะก็ให้เด็กมาที่โรงเรียนแล้วมาตรวจนะคะที่โรงเรียนก็ได้โดยจะมีพยาบาลของโรงเรียนเนี่ยทำการตรวจให้ค่ะก็อันนี้อยากจะขอร้องเพราะว่าน้องไม่มีภูมิคุ้มกันนะคะน้องไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือฉีดวัคซีนไม่ครบโดสหรือถ้าไม่สะดวกใจนะคะกลัวว่ามาแล้วจะติดเพื่อนนะคะไม่ได้ฉีดวัคซีนด้วยจะเรียนออนไลน์ที่บ้านก็ได้นะคะจะยังไม่มาก็ได้ในช่วงนี้นะคะ ค่ะอันนี้ก็คือนักเรียนกลุ่มแรกที่อายุ สิบสอง ปีนะคะขึ้นไปนะคะทั้งที่ฉีดแล้วและไม่ได้ฉีด ทีนี้ต่อไปน้องเล็กนะคะน้องเล็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีค่ะต่ำกว่า สิบสอง ปีลงมาชั้นประถมเด็กเล็กทั้งหลายนะคะซึ่งตอนนี้ทางจังหวัดก็กำลังพิจารณานะคะจะให้เปิดนะคะก็จะทำยังไงคะ ในมาตรฐาน COVID Free Setting สำหรับสถานศึกษาตรงนี้เนี่ย น้องๆที่อายุต่ำกว่า สิบสอง ปีก็จะต้องประเมินความเสี่ยงของตัวเองนะคะลงไปใน พี อาร์ ซี Safe นะคะปฏิบัตินะคะตามมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที เอ นะคะอย่างเคร่งครัดเลยนะคะแล้วก็งดนะคะในการทำกิจกรรมรวมกลุ่มกับครูหรือเพื่อนต่างห้องนะคะงดรับประทานอาหารนะคะหรือทำกิจกรรมหรือสิ่งที่จะเป็น การที่รวมตัวนะคะร่วมกับคนอื่นนะคะอันนี้ก็คือน้องที่ต่ำกว่าอายุ สิบสอง ปี ในกรณีนะคะในกรณีที่ผู้ปกครองนะคะรับวัคซีนครบโดสแล้วขอให้ท่านผู้ปกครองนะคะได้ตรวจ เอ ที เค ให้กับน้องทุกๆเจ็ดวันถ้าเป็นไปได้นะคะ หากผู้ปกครองนะคะไม่ได้รับวัคซีนด้วยน้องก็ไม่ได้รับวัคซีนด้วยนะคะก็คงจะขอให้ท่านได้ไปตรวจ เอ ที เค นะคะอาจจะเป็นสถานพยาบาลที่ไหนก็ได้ทุกๆเจ็ดวันนะคะอันนี้เราจะต้องระวังตัวของเราไว้ก่อนนะคะแล้วก็นำผลนะคะมาให้กับครูประจำชั้นแต่ถ้าหากว่าท่านไม่สะดวกนะคะที่จะปฏิบัติตามนี้ก็อาจจะรอนะคะโดยการเรียนออนไลน์ไปก่อนนะคะแล้วถ้าท่านพร้อมหรือสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะมาเรียนที่โรงเรียนได้นะคะ ค่ะอันนี้คือแนวปฏิบัติก่อนแล้วก็ระหว่างการเปิดนะคะ ดิฉันมีเรื่องที่จะขอความร่วมมือนะคะจากทางท่านผู้ปกครองนะคะเพราะว่าทางจังหวัดก็ระวังมากในตรงนี้นะคะถึงได้เปิดไปทีละเฟสทีละเฟสนะคะเพราะไม่อยากจะให้โรคนี้ได้แพร่กระจายแล้วเราควบคุมไม่ได้มันจะเป็นเรื่องเสียหาย เพราะนั้นจะมีเรื่องที่จะขอความร่วมมือจากผู้ปกครองก็คือว่าอันที่หนึ่งนะคะโรงเรียนได้จัดทำโซนนะคะที่กั้นไม่ให้บุคคลภายนอกนะคะหรือผู้ปกครองได้เข้าไปในอาคารเรียนในโรงอาหารของเด็กจะมีแผงกั้นนะคะที่ชัดเจนก็อยากจะขอ ผู้ปกครองได้ให้ความร่วมมือด้วยนะคะหากท่านต้องการอยากจะรอพบลูกจริงๆเราจัดไว้ที่ในโรงละครนะคะหรือว่าเต็นท์หน้าโรงละครท่านสามารถนัดหมายเด็กๆแล้วก็ไปพบที่นั่นได้นะคะเพื่อว่าเราจะได้ไม่มีใครเข้าไปในโซนที่เด็กมีการเรียนการสอนนะคะ อันที่สองหากเป็นไปได้นะคะผู้ปกครองตื่นเช้านิดนึงนะคะอาจจะทำอาหารคลุกคลิกเล็กๆน้อยๆนะคะใส่กล่องใส่ปิ่นโตมาให้เด็กนะคะเพราะว่าเมื่อถึงเวลาอาหารกลางวันเด็กจะต้องไม่ได้ไปไปรอแถวนะคะหรือไม่ได้ไม่ต้องไปกินนะคะอาหารที่แม่ค้าอาจจะเซฟกว่าในการที่จะเตรียมมาจากที่บ้านนะคะแล้วภาชนะนะคะถ้วยชามแก้วน้ำช้อนขอให้เตรียมมาจากที่บ้านเลยนะคะไม่ใช้ภาชนะร่วมกันนะคะ น้องๆที่เป็นผู้ชายบางทีก็คนนั้นหยิบคนนี้หยิบนะคะทานน้ำแก้วเดียวกันอันนี้ไม่เอานะคะต้องกำชับบุตรหลานของท่านว่าต้องแก้วของใครของมันนะคะ แล้วก็ในกรณีที่เด็กนะคะเดินทางมาโรงเรียนโดยรถสาธารณะนะคะก็ต้องขอกำชับนะให้ใส่แมสนะคะให้เตรียมแอลกอฮอล์นะคะให้เว้นระยะห่างนะคะให้ดีๆนะคะไม่ไม่ไปเผลอไปจับไปพูดไปคุยกับคนแปลกหน้าเอาหน้ากากออกแบบนี้เป็นอาการที่เสี่ยงมากๆเลยนะคะอีกอันนึงนะคะที่มีความสำคัญมากก็คือว่า ทางบ้านอาจจะมีกิจกรรมนะคะเวลาไปเที่ยวที่ไหนนะคะก็ขออนุญาตที่จะ ไปในที่เสนอผู้ปกครองให้ไปในที่ที่ปลอดภัยนะคะไม่ไปในที่ที่แออัดนะคะหรือเสี่ยงต่อการที่เราจะติดเชื้อโรคนี้นะคะหรือหากว่าไปมาแล้วรู้แล้วว่าคนที่ไปด้วยมีผลบวกนะคะติดโควิดหรืออะไรเงี้ยขอให้นักเรียนได้พักกักตัวอยู่ที่บ้านทันทีนะคะถึงแม้ไม่มีอาการก็ขอให้กักตัวอยู่ที่บ้านหรือในกรณีเดียวกันนี้อาจจะมีอาการนิดๆหน่อยๆจะจามจะไอจะเจ็บคอ ท้องเสียหรืออะไรเนี่ยก็ขอให้กักตัวไว้ก่อนนะคะทั้งนี้เพื่อที่จะไม่ให้แพร่เชื้อนะคะมาที่โรงเรียนนะคะ ค่ะสุดท้ายนะคะดิฉันก็อยากจะ นำเรียนท่านผู้ปกครองว่า ในภาวะเสี่ยงแบบนี้นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะมันไม่มีอะไรที่เต็มร้อยนะคะที่จะรับประกันว่าทุกอย่างนั้นจะสงบเรียบร้อยดีแต่ดิฉันนำเรียนผู้ปกครองว่าเรามีมาตรการที่ เต็มที่ที่สุดทำดีที่สุดณตอนนี้ที่อยากจะให้ผู้ปกครองได้มั่นใจก็คือว่าเรามี ศูนย์ประสานงานนะคะศูนย์ปฏิบัติการใหญ่ของเราเนี่ยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เรามีจุดคัดกรองทั่วโรงเรียนสิบสี่จุดนะคะซึ่งจะมีครูนะคะมีพยาบาลที่จะอยู่ไม่ว่าจะเป็นการวัดอุณหภูมินะคะแจกเจลล้างมือนะคะแล้วก็ดูเด็กในความเรียบร้อยการใส่แมสอะไรเนี่ยนะคะอันนี้เป็นจุดที่เราเตรียมไว้นะคะนอกจากนั้นนะคะโรงเรียนก็มีแผนเผชิญเหตุที่เตรียมพร้อมว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเราจะรับมืออย่างไรนะคะในแผนเผชิญเหตุเนี่ยมีมีบางขั้นตอนที่อาจจะต้องขอความร่วมมือจากผู้ปกครองเช่นนะคะ นักเรียนมาที่โรงเรียนแล้วปรากฏว่ามีไข้นะคะสูงกว่าสามสิบเจ็ดนะคะองศาก็รู้สึกปวดหัวนะคะก็เราจะแยกเด็กออกมาในห้องพิเศษนะคะที่เราจัดเตรียมไว้นะคะแล้วเราก็จะดูนะคะดูว่าอาการของเด็กเป็นยังไงต่อวัดอุณหภูมิอีกทีสัมภาษณ์อีกทีดูอาการอีกทีถ้าอาการของเด็กไม่ดีขึ้นนะคะเราจะโทรศัพท์นะคะไปเชิญผู้ปกครองนะคะให้มารับเด็กนะคะเพื่อที่จะเอาไปตรวจนะคะที่ โรงพยาบาลนะคะไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือว่าถ้าตรวจ เอ ที เค ที่โรงเรียนแล้วได้ผลอย่างไรเราก็จะบอกผู้ปกครองด้วยนะคะแล้วผู้ปกครองก็จะรับช่วงต่อนะคะที่จะนำตัวไปถ้าเขาไปตรวจที่โรงพยาบาลปรากฏว่าผลบวกนะคะก็เข้ารับการรักษา นะคะแล้วทางโรงเรียนก็จะมี มาตรการในการที่จะปิดนะคะห้องที่เด็กนะคะ มีการพูดคุยกับเพื่อนๆในห้องนั้นเราก็จะปิดนะคะทำความสะอาดพ่นน้ำยาเป็นเวลาสามวันแล้วก็ให้เด็กทุกคนในห้องเนี่ยได้หยุดกักตัวที่บ้านสิบสี่วันนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กนะคะไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วไม่มีอะไรนะคะโอ้โหโชคดีมากเลยเป็นแค่ไข้หวัดนิดๆหน่อยๆก็ขอให้ท่านผู้ปกครองนะคะไม่ว่าจะเป็นบวกเป็นลบขอให้ท่านผู้ปกครองได้ติดต่อมาที่โรงเรียนด้วยเพราะว่าเราก็จะได้ทำรายงานนะคะไปยังสาธารณสุขจังหวัดนะคะ อันนี้ก็แผนเผชิญเหตุทุกอย่างเนี่ยมีเตรียมพร้อมไว้หมดนะคะ เรามีสถานคู่พยาบาลนะคะของโรงเรียนของเราซึ่งอยู่ใกล้กันมากเลยนะคะก็ทางผู้อำนวยการของโรงพยาบาลแมคคอมิกก็ตอบรับในการที่จะดูแลนะคะหากเกิดอะไรเกิดขึ้นนะคะกับนักเรียนของเราเนี่ยก็รีบส่งไปที่โรงพยาบาลแมคคอมิกได้เลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะทุกวันนะคะ ฝ่ายอนามัยของโรงเรียนโดยทีมพยาบาลทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการประเมินสรุปเหตุการณ์ในแต่ละวันนะคะว่ามีใครเป็นกลุ่มเสี่ยงจะมีการติดตามนะคะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็สรุปรายงานเป็นแต่ละวันแต่ละวันนะคะสรุปไปนะคะเป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเพราะฉะนั้นเราจะรู้ความก้าวหน้าทั้งหมดที่อยู่ในโรงเรียนของเรานะคะ ค่ะก็สิ่งที่ได้พูดไปนะคะก็คงจะเป็นการเตรียมตัวนะคะง่ายๆในการที่เราจะกลับมาเรียน On Site กันอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่เจ็ดนะคะธันวาคมนี้ส่วนในชั้นอื่นๆและในรายละเอียดอื่นๆเนี่ยดิฉันขออนุญาตที่จะนำเรียนท่านผู้ปกครองเป็นระยะระยะไปโดยอาจจะมีประกาศนะคะติดไว้ที่เว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะขอเป็นกำลังใจทุกท่านนะคะ ความยากลำบากคงอยู่กับเราไม่นานนะคะแต่คนที่อดทนแล้วก็สู้ได้นะคะก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีใช่ไหมคะเหมือนกับโรเบิร์ตชูเรอร์นะคะที่เขาพูดไปว่า tough times never last but tough people do นะคะ เวลาที่ยากลำบากนั้นก็อยู่กับเราไม่นานนะคะไม่ไปไกลแค่ไหนหรอกแต่ว่าคนที่สู้นะคะคนที่เข้มแข็งยืนหยัดอยู่ได้ปรับตัวได้ก็สามารถจะผ่านมันไปได้เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่เข้าใจและให้การสนับสนุนโรงเรียนมาโดยตลอดขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ